สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการต่อสวิตช์ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ จากหน้างานจริง เป็นตัวนี้เป็น สวิตช์ เครื่องบิน สามารถเปิดปิดได้แล้วมีไฟ นะฮะเดี๋ยวผมจะมาต่อให้เห็นเลยตรงหน้างานจริงเลย นะครับเดี๋ยวมาแนะนำเรามารู้กันว่ามันคืออะไรสัญลักษณ์พวกนี้ ตัวนี้เป็นดินนะครับ ที่ไว้ต่อกับสายดินหรือว่าเกาะโครงรถได้เลย ตัวนี้เป็นไฟเข้า ตัวนี้เป็นสัญญาณที่เราจะต่อเข้าเครื่องเล่นอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นไฟเข้าเราเอาไฟจากไหนก็ได้ จะแบตเตอรี่หรือว่าจากไหนก็ได้ แต่ทีนี้ผมจะเอามาจากสายสัญญาณของตัวรถยนต์ เพื่อว่า เวลาเราลืมปิดสวิตช์เนี่ยลืมปิดสวิตช์ตัวเนี้ย มันจะทำให้แบตไม่หมด เพราะว่าเราจะตัดสัญญาณจากกุญแจรถยนต์ เราปิดกุญแจรถยนต์ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะตัดสัญญาณทันทีนะครับ save เราด้วย เผื่อแบตเราหมด เราลืมปิดแบตก็จะหมดนะครับ มาดูเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราเกาะดินก่อนเลย เอาสัญญาเอาตัวดินเนี่ย เกาะกับโครง อันนี้ผมจะสาธิตคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ผมจะสาธิตกับตัวปีตัวนี้ ผมจะเอาดินของ สวิตช์ กับดินของ ปีตัวนี้ ตัวนี้มันก็ตัวปีก็จะมีบอก3อย่างนะครับ จะมีดินสัญญาณไฟเหมือนกันนะครับ ฮะผมก็จะเอาดินมารวมกันกับตัวนี้ตัวสวิตช์ หนีเข้าไปกับโครงครับ ผมใช้อันนี้ทำเบื้องต้นนะครับจะแนะนำให้ดู ผมจะหนีเข้าไปกับโครงรถ นะฮะ จะเป็นโครงรถ อันนี้มันชั่วคราวไงผมทำชั่วคราวก่อน หรือว่าเพื่อนๆจะถ้าทำจริงเลยก็จะต่อเข้ากับสายดินของ เครื่องเสียงรถยนต์เลยได้ เครื่องเล่นรถยนต์นะครับ เนี่ย ต่อเข้าไปเลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมทำชั่วคราวก่อนนะ โอเค นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ สายมันยุ่งจัง สายดิน นะฮะ ดินปีของปีกับดินสวิตช์นะครับ จำรวมกันแล้ว ต่อไป ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าผมเอามาจาก ตัวไฟสัญญาณรถยนต์นะครับ เนี่ย ถ้าเข้าตัวนี้มันจะตัดวงจรได้เวลาเราปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าเข้าตัวอื่นเนี่ยตัวไฟเลี้ยงตรงๆเนี่ยมันจะมีไฟเลี้ยงตรงๆแล้วมันจะตัดวงจรไม่ได้เวลาลืมปิดสวิตช์กุญแจนะครับโอเคอันนี้ผมจะเสียบคร่าวๆก่อนแล้วกัน ร่วงไปแล้ว ก็นะ นะ ต่อเข้าแบบนี้นะครับ ต่อไป จะเป็น สายสัญญาณนะครับสายสัญญาณตัวนี้จะเป็นตัวสมมติเราสับสะพานไฟปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ สั่งไฟมาเข้าสัญญาณของปีตัวนี้นะครับมาสวมตรงนี้ของปี นะฮะเพื่อสั่งเปิดใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อเข้า กับ ด้านหลังตัวนี้ มือช่างจะสั้นๆหน่อยนะครับดีดครับ ดีดกาแฟนะครับอย่าเข้าใจผิด ส่วน ไฟเข้าปี นะครับ ผมก็มาเกาะด้วยกันนี่เลย นี่เลยง่ายดี ตัวนี้ เกาะด้วยกันกับไฟเข้า สวิตช์นะครับ อันนี้สาธิตคร่าวๆนะถ้าเพื่อนๆทำจริงเพื่อนๆก็จำเข้าข้างหลังได้เลย นี่ผมเสียบชั่วคราวก่อนนะครับ นะฮะ แน่นอยู่มั้ง นะครับแล้วก็มาต่อเสียบปีเข้าเลยปึ๊บ นะครับ มา เราเปิดสวิตช์ดู สวิตช์จะอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่อย่างนี้ เปิดเลยแตะไม่ติดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดกุญแจนะครับมัน save ตัวเรานะครับมัน save เวลาเราลืมปิดนะครับไม่ติดนะครับปิดแล้วเดี๋ยวเรามาเสียบกุญแจ รถยนต์นะฮะ กุญแจรถยนต์ เพื่อสั่งเปิดระบบไฟของรถยนต์นะครับ เราเปิดเป็นสวิตช์ on สวิตช์ on แล้วนะครับตอนนี้เปิดแล้ว เราเปิดใช้งานปึ๊บเห็นไหมครับ ติดเลยเห็นไหม ทำไมเราต้องเกาะสายดินด้วยตัวเนี้ยเราต่อตรงอย่างนี้เลยได้ไหม ก็ได้นะครับแต่ที่ผมเกาะสายดินด้วยเพื่อมันทำให้สวิตช์มีไฟสวยๆนะครับ นะเท่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย ครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผม กับ การแนะนำตรงนี้ เพื่อนๆมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ลองดูกันนะครับอันนี้ผมทำวิธีนี้ ผมว่ามันก็ดีนะฮะ ครับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ